ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ใจขอเป็นส่วนหนึ่ง
โอ้
เดี๋ยวเลยนะ4 3 2 1
ใจเกินร้อยขอเป็นหนึ่งสำหรับความสุขความบันเทิงของแม่ๆทุกท่านนะคะ
แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่พี่น้องกำลังสิเดินทางพร้อมนะฮะบ่ว่าสิเป็นผู้ใดเรื่องไปไสก็ตามนะครับกลับบ้านเกิดเมืองนอนหรือว่าไปเที่ยวไปสังสรรค์ปาร์ตี้ขอให้เดินทางโดยความปลอดภัยแล้วก็ไปฮอดจุดหมายปลายทางโดยความสวัสดิภาพนะครับแล้วก็มีความสุขกับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับปี happy กับทุกๆคนทุกๆบ้านทุกๆชมรมโดยเฉพาะแฟนคลับ FC ของพวกเรานะครับมีแต่เรื่องเล่าวดีๆในช่วงสัปดาห์ที่จะต้อง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวคลิปไลฟ์
เก่ง
ลิ้นพันกัน
สดลงเรื่อยๆในลูก
ค่ะ
TikTok เล่นบ่อันน้องกาฟิวอ่ะ
ตาลินครับ
เฮ็ดเล่นเพลงให้พี่อุ้ยนำ
ของหนูเล่นแต่ว่าช่องหนูมันไม่เคยขึ้นฟีดมาก่อน
เอาก็เล่นไปเรื่อยๆนะ
เล่นหนูก็เล่น
น้องแมงโก้
ก็บ่ได้เอิ้นหาเด้บางเทื่อพ่อคันพ่อบ่ได้เตรียมตัวพ่อก็ตั้งใจขึ้นเวทีคือกัน
การมากก็คือวันนี้ต้องไปคิดเพลงสามซ่าแล้วก็ส่งมาให้พ่อพ่อจะได้ทำสคริปต์ว่าน้องๆเพลงไหนได้บ้าง
ยังมื้อนี้เด้ลูกสาวแดนเซอร์หรือว่าสาวหางเครื่อง
ยกดีนะ เออ
ยังได้
ไปเตรียมตัว
ครับขอบคุณครับพ่อ
ผู้บ่าวฟังลำชุดดำมาหล่อดีนี่ก็สามชาติลูกไอ้แมงโก้ได้เพลงอะไร
ค่ะ อันนี้ได้
สาวอีสานรอรัก
เอาจากเพลงค่ะ
ฮะ เอาคนละเพลง น้องกาฟิวได้เพลงยัง
กาฟิวเดโล เอากาฝากคือพอมากันเลยครับ
เอากาฝาก นี่ มาเด้อพี่น้องโยมเพื่อโชคชัยครับผู้ใดว่าท่านในเข่ากลุ่มเนี่ยสามกลุ่มใดเด้อครับ เหมาเดือนธันวาไปแล้วต้องซื้อตั๋วใหม่ไม่ได้ซื้อครับแม่กดไปที่ลิงก์ของ EP 9เลย กดไปที่ลิงก์ของ EP 9เลยครับผมไลฟ์สดที่กลุ่ม EP 9นะครับ ไลฟ์สดอยู่กลุ่ม EP 9ครับกดลิงก์ที่ปักบูธเลยครับผมแล้วแอดมินดึงเขากลุ่มตอนนี้และมื้อนี้ยังทันนะครับ ผู้ใดเขากลุ่มบ่ได้ส่งมาเฟซส่วนตัวผมก็ได้ครับผมยังมีเวลาอยู่มื้อนี้บ่ได้ว่ามื้ออื่น นี่สิยาก เพราะว่าต้องเทิงเตรียมต้องเฮ็ดกิจกรรมแล้วก็เทิง ซ้อมเพลงใหม่พร้อม สื่อความกลุ่มปิดปีใหม่กลุ่มปิด127 บาทถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้ น้องๆนุ่งๆลูกๆมาล่ำใจเขายังครับบ่ครับผมก็ตื่นมื้อนี้ตื่นค่ำพักอยู่บ่ไกลก็เลยแบบ บ่ตั้งนาฬิกา